ของเจ้าของ มันของไม่แน่นอนเดี๋ยวก็แตกก็ดับไปเดี๋ยวก็เกิดมาก็ตายไป อยู่เขา ตัวชาติโน้นชาตินี้ไปเรื่อยๆไป ทำให้สิ้นมันสุดไปจะได้เป็นคนวิเศษวิโสในโลกนะ เทพเจ้าเราเทวาเขาส่องสาธุการด้วยถ้าคนทำได้นะ ขอให้ทำดี ทุกคนเกิดมาทำดีทำดีอย่าไปทำชั่วมันเสียเวลาเปล่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว ทำผิดย่อมได้ผิดทำถูกย่อมได้ถูกถ้าถูกมันก็รู้สว่างไสวใจก็เยือกเย็นเป็นสุขทุกเมื่อทุกเวลาทุกนาที ทำใจให้มันได้ รวมจิตรวมใจรวมร่างกายเข้ามาเอาสติอย่าหนีจาก ใจนะจิตกับจิตจิตกับสติกับใจมันจ่ออยู่นะที่เรา สติเราคอยตบหัวตากิเลสมันกิเลส ได้กิเลสวอดหนวกไปมันก็เคลื่อนตัวไม่ได้ตกให้อยู่